นี่หมูสับเริ่มได้แล้วใช่ไหม
ต้มยำ
ต้มยำมาแล้วครับ ต้องเบิ้ลว่ะอร่อยจริง เส้นแบบนี้ยำค่ำคืนนะ
อันนี้เป็นต้มยำอันนี้เป็นหมูสับใช่ไหม
ลุยครับ เมื่อกี้ตอนเด็กๆเลยอะ จัดจ้านมากรูปปากดิเจอแล้ว
ร้านนี้อยู่ย่านแถวมหาวิทยาลัยนะฮะ
อร่อยเลยครับ
เลยได้เหมือนย้อนวัย
มันนัวมากเลยอ่ะ
โอ้โหมันนัวมาก
โอ้โหดู
ได้สิ
ลุยครับ
อืม
หมูมาก
ยามค่ำคืนนะ
เชียงใหม่นะฮะมาม่าฟ้าธานี2526เอาเรามาลุยกัน ร้านนี้นะฮะเขามี4หม้อ ทำไปเรื่อยๆเอา ดูว่ายังไง นี่หมูสับเริ่มได้แล้ว ตอนนี้ต้มยำเริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้วหมูสับ
อันนี้หมูสับ
หมูสับลงแล้วครับ โอ้
อ่ะถือว่าพักร้อนนะคะ
ใช่พักร้อน
ไปที่ชามโน้นก่อน
หยุดยาวเหรอไม่ใช่ นี่โอ้โหดูไข่มาตูมแบบนี้โอ้โหเป็นเยิ้มๆเลย เฮ้ยร้านนี้มาม่าฟ้าธานีหอมมากหอมสุดๆขอบคุณมากครับ น้ำต้มยำ โอ้โหดี โคตรได้ว่ะ
กลิ่นหอมตั้งแต่เดินเข้ามาที่ร้านเลยนะฮะ
สุด โหดูเส้นสุดๆจริงๆอ่ะเลยครับ
เป็นอะไรที่ คนไทยทุกคนเข้าถึง
จริง
คุ้นเคยกับรสชาติ ที่โต๊ะเขาจะมีขวดพริกเงี้ยด้วยนะคะเป็นสูตรของทางร้านเขานะ
เป็นพริกเผาอร่อยมาก
มันพริกเผาเหรอ
ปรุงรสมาแล้วดีเลย
เอาก็ไม่เผ็ดสิ
ไม่เผ็ดครับรักเผ็ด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 กับพริกเผาอะจริง
อ้าวเหรอ
เมื่อกี้เต็มไปตัวไปเต็มจืดเลย มาชิมน้ำพี่ก่อน โอ้โห
คุณสามารถใส่เพิ่มได้ น้ำมันดูข้นขึ้นเลยนะ
อร่อยมาก แล้วว่ารสชาติจัดจ้านมากเลยครับ
เป่าเถอะ
ลุยครับ
ขอสักนิดหนึ่ง
อร่อยมากหมูสับกับปลาหมึก ลุยครับ
แล้วชามนี้คุณสั่งมามันต่างกันไหม
เยี่ยมมาก บอกเป็นหมูสับนี่ต้มยำ
อ๋ออันนี้อาจจะไม่มีหมึก
ต้มยำก่อน
อาจจะเป็นหมูสับล้วนหรือเปล่า
โอ้ อันนี้ มันความแซ่บหายไป
เอารสชาติน้ำไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแต่สีคล้ายกันแต่อร่อย โอ้ดี ต้องเบิ้ลว่ะอร่อยจริง มาฮะเส้นแบบนี้ยำค่ำคืนนะ
อันนี้เป็นต้มยำอันนี้เป็นหมูสับใช่ไหม
ลุยครับ อร่อยมาก โอ้โหเดี๋ยวต้องเบิ้ลเดี๋ยวต้องเบิ้ลลุยฮะนี่หมูสับ เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยเขามีหมึกกรอบกับเป็นหมึกเป็นชิ้นแล้วก็ลูกชิ้นลุยครับ อร่อยมาก
นี่คือเป็นหมูสับธรรมดาแบบไม่เผ็ดเหรอ
หมูสับธรรมดาใช่แต่มันก็มีความเผ็ดนะร้านนี้อร่อยอ่ะเขามีซอสของเขาซอสขวดนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
อ้าว ไม่เผ็ดฉันจะกินได้เหรอ
โอ้โห โอ้ย ลำบากใจเลย
ชิมน้ำก่อนเถอะ
เราชิมน้ำชิมน้ำชิมน้ำก่อน เฮ้ยมาม่าฟ้าธานี โคตรโดนเลย อือหือ
มันก็เผ็ดอยู่นะมันก็ไม่ใช่ไม่เผ็ดเลยนะ
ใช่แต่ว่ามันก็เป็นแบบรสหมูสับไงมันก็ไม่ได้เป็นต้มยำอ่ะมันที่กินเป็นต้มยำมันแซ่บกว่าเยอะเลย โอ้โหแล้วดูเส้นดูควัน
แสดงว่าร้านนี้ก็รสจัดอยู่นะคะทุกคน
ใช่
เพราะหมูสับก็รู้สึกเผ็ดได้แล้ว
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อยอร่อยมากจริง โอ้โห
ทำไมเส้นมันดึกดื่มอ่ะ
เออ อร่อยเนาะ เส้นดีมากเลยอ่ะ
เส้นไม่เละ
ใช่ครับมา
อันนี้สั่งต้มยำมาเพิ่มอีกชามนะคะว่าดิวแล้วถ้าเกิดสั่งเป็นต้มยำมันจะมีความเปรี้ยวกว่าหมูสับแต่หมูสับอ่ะก็เผ็ดแล้วแต่จะไม่เปรี้ยวแต่ถ้าเป็นต้มยำจะเปรี้ยวและเผ็ด
ใช่ แล้วดูไข่ ไข่มาตุ่มเยิ้มๆแบบนี้โอ้โห อืม ดูครับ โอ้โห
คืออะไรคะร้อนร้อนร้อนหรือว่าอะไร
ร้อนแต่อร่อยมากเลยที่รัก
สุกร้อนร้อนนะคะ
ที่แต่ไปนอนนะโคตรได้เลย
ได้แหละ
จริง
นอนหลับสบายเลยเนี่ย
จริงนี่หมูสับหมูสับ อือหือแบบชอบสามลูกเบาๆมา ดูครับ
แต่ใครจะเติมพริกของเขาอันเนี้ยเผ็ดนะคุณชิมต้องชิมก่อนนะ
อืม
ชิมก่อนค่อยเติมพริกก็เผ็ดอยู่จ้ะ
แนะนำเลยว่าไม่เติมก็โคตรอร่อยแล้วอร่อยมาก
อ๋อไม่ต้องเติมก็พอแล้วใช่ไหมเขาปรุงมาอร่อยแล้ว
พอแล้ว ดูปากเด็ด
เผ็ดปะล่ะ
อืมดูครับ อือหือ ลูกชิ้นมาสุดท้ายแล้ว
เป็นร้านที่เปิดรองรับคนนอนดึก
ใช่มาม่าฟ้าธานีนะฮะร้านนี้สุดยอดมากครับ โคตรเฉียบเด็ดจริงดูครับ
รายละเอียดอยู่ในแคปชั่นนะคะ